วัสดีครับ สุขสมบูรณ์เครน รถโฟล์คลิฟต์ สิบสอง ตัน เหมาะกับงานแบบไหนครับ รถโฟล์คลิฟต์ สิบสอง ตัน คือรถยกขนาดใหญ่ที่สุด ที่ออกแบบมาเพื่อยกของน้ำหนักมาก ๆ และเน้นการทำงานในพื้นที่ลานวางสินค้า หรือท่าเรือครับ บริการนี้เหมาะกับผู้จัดการท่าเรือและลานตู้สินค้า โรงงานผลิตโครงสร้างคอนกรีต และอุตสาหกรรมเหล็กที่ต้องจัดการกับสินค้าที่มีน้ำหนักเกิน สิบ ตันครับ ลูกค้าเก่าบอกต่อ ลูกค้าใหม่ติดใจ เพราะแค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ แล้วรถโฟล์คลิฟต์ สิบสอง ตัน เหมาะกับงานไหนบ้าง หลักๆเลยใช้สำหรับการยกตู้คอนเทนเนอร์เปล่า ยี่สิบ ฟุตคอนเทนเนอร์ การลำเลียงโครงสร้างคอนกรีต หรือคานขนาดใหญ่ งานยกเหล็กม้วนขนาดมหึมา และการจัดเรียงสินค้าในลานวางสินค้าที่ต้องการความเสถียรสูงสุดครับ รถโฟล์คลิฟต์ สิบสอง ตัน คือคำตอบสำหรับงานที่หนักที่สุด เรามีบริการเช่าพร้อมคนขับที่เชี่ยวชาญ และใบรับรองปจสองครบถ้วน เพื่อความปลอดภัย บริษัทสุขสมบูรณ์เครน สองศูนย์หนึ่งเก้า ให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี และสระแก้วครับ จุดเด่นคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อให้ได้รถเร็วที่สุด อยากได้รถยกพลังมหาศาล โทรหาพี่แต้มได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด หรือแอดไลน์มาที่ at sign เอส บี ซี จุด ซี อาร์ ครับ แค่โทรหาพี่แต้ม เรื่องรถก็จบครับ